สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ผู้ข้าพามาเที่ยวพูบ้านอ่างได้ มีแต่หินพี่น้อง เหลียวทางใดก็ได้ หินหลาย ถ้ำก็หลายพี่น้อง มีแต่ถ้ำสูงๆได้ โอ้ ป๋าทองคำสิพาไปเบิ่งหินเบิ่งถ้ำพี่น้องเอ้ย หลายถ้ำ ผาก็หลายพี่น้อง หม่องนี้เป็นห้อม เป็นห้อมห้อมเข้ามาพี่น้องเอ้ย เป็นทางย่างเข้ามาแบบนี้ได้ ผู้ข้าป๋าทองคำมาถ่ายทำรีวิวเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง อะไรก็ได้ ขออนุญาตถ่ายเด้อ บ่ได้มาลบหลู่ได้ ผู้ข้ามาถ่ายทำเรื่องราวสารคดีได้ ลูกชายของนายเข้มวงอยู่ได้ผู้ข้า ที่เพิ่นปลูกยา ปลูกยาบริเวณน้ำพุงนี้ สมัยผู้ข้าเป็นบ่าว บ่าวน้อยเนาะ ไม่เป็นบ่าว แต่อายุเจ็ดปี เจ็ดปีพอแล้ว จนได้เมียอยู่บ้านโคกซากะ ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวมาแล้ว จึงได้มาทางนี้ได้ ผู้ข้าก็ได้ แต่มาเห็นทิวทัศน์ทางนี้ก็เลย ได้มาถ่ายยูทูบเนาะ ให้พี่น้องชาวโลกได้เห็น ว่าหม่องนี้เป็นจั่งใด นี่ หม่องนี้เป็นจั่งใด ก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ทิวทัศน์หรูหราเด้พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ เบิ่งแล้วกะ โอ้อากว้างขวาง ต้นไม้เกิดในในโขดหินนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ธรรมชาติสร้างมาเลยล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าต้นไม้ไปสร้างได้พี่น้องก็ได้ หักที่นี่ฮะ เพิ่นเกิดในหิน ผู้ อันนั้นคือเดียว คือกันนะครับผู้ เกิดในหินพี่น้องผู้
เราเคยอยู่ด้านบนเรายังกะลิงเลยนะ ขึ้นไปเร็วมากเลย
โอ้ ต้นไม้คือกันนี่เกิดในหินนี่
ช่องหินนะครับ ขึ้นตามช่องไปตามช่องฮะ
ผู้ข้าก็ป๋าทองคำก็หาถ่ายย่อเจ้ได้ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อ เฮ็ดจีเดียวว่าสิไปถ่ายหม่องใดหม่องใดเนาะ คอนเทนต์หม่องใด ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งคิดคือกันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้
มื้อนี้สิถ่ายหม่องนี้ มื้อนี้สิไปถ่ายหม่องนี้นะ ว่างโอ้อาได้ จักอันนี้ก็จักเครือไปสั่งดอกย่อลงมาพี่น้องเอ้ยผม หลาย
อะไร จัน จันหินหินจัน
สูงพอสมควรอยู่ได้
จันหิน
ลุงจนกะผู้ข้า เป็นผู้เป็นไกด์นำเที่ยวเนาะลาวบ่จักดอก ลาวบ่จัก ว่าหม่องนั้นหม่องนี้เพราะลาวบ่แม่นคนพื้นที่คือผู้ข้า
จันหิน
ผู้ข้าเป็นคนบ้านนี้เนาะบ้านอ่าง โดยรู้จักพื้นที่หม่องนี้หม่องนี้ มันเป็นหม่องนี้ นี่ เห็นสงกเลยพี่น้องไง เบิ่งก็คือ อยู่มิ่นแต่ได้หัก ติดคักที่นี่ก็ได้ ไม่มากระแตหลายพี่น้องหม่องนี้ฮะ
ใส่หินครับ ใส่หินเกาะอยู่ของหิน
ไม่มากระแตก็หลายได้พี่น้องเลย
ใส่ย่อยนะครับ
ก้อนหินก็หลาย หินมันใหญ่นะ หม่องนี้ ทางเทิงคือสิบ่มีทางขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นทางไหนบัดนะ
ไหน เดี๋ยวไปนี่เบิ่งนี่ ลงนี่ ไปนี่ แนวใดก็คลิปนี้ ขอจบเพียงพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันจะลงทางสั้นแล้วบาดนี้